ครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเช้าวันอังคารที่ 3 กันยายนนะครับ สำหรับวันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็มีไม้มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ สามารถติดต่อแอดไลน์มาดูต้นไม้ได้ที่เบอร์ 0628180756 นะครับ ค่าจัดส่งเหมาทางไปรษณีย์ไทย 50 บาท สำหรับคนสะดวกแบบปลายทางก็ 70 บาทนะครับ วันนี้เราจะมาพามาดูชุดแม่พันธุ์แล้วก็ ชุดลูกที่ว่ามาแบ่งปันกันราคาเบาๆนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดแม่พันธุ์ของแสงทองคำของสวนผมนะครับนี่ครับ ฝากติดตามรอลูกได้เลยนะครับนี่ครับต้นแม่เขาจะด่างสวยนะครับนี่ครับ แล้วก็รอต้นลูกของชุดพวกอนันตการด้วยนะครับนี่ครับ มาเริ่มต้นแรกนะครับต้นแรกจะเป็นหนุมานเผากรุงลงกาไซส์ใหญ่ฟอร์แม่พันธุ์ ของอาจารย์เสริมนะครับต้นนี้ใหญ่มากครับนี่ครับ ต้นนี้น่าจะมีโอกาสที่จะทำจำนวนได้แล้วนะครับต้นนี้ผมขออยู่150 บาทนะครับนี่ครับหนุมานเผากรุงครับไซส์ใหญ่นะครับนี่ครับฟอร์มแม่พันธุ์ แล้วก็จะมีพรหมฤาษีนะครับนี่ครับเป็นบอนเก่าอีกตัวที่น่าเก็บต้นนี้ ป้ายสวยทุกใบครับพรหมฤาษีผมแบ่งอยู่100 บาทนะครับนี่ครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับชายชนที่สวยครับนี่ไซส์ใหญ่นะครับ ชายชนที่สวยไซส์นี้ผมแบ่งอยู่100 บาทนะครับนี่ครับ ไซส์นี้นะครับฟอร์มแม่พันธุ์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้นะครับ อาจจะมีมาแบ่งปันกันไม่เยอะนะครับช่วงนี้ ฝนฟ้าก็ตก บ่อยมากครับช่วงนี้ เรามาดูด้านนี้กันเลยนะครับ ด้านนี้เรามาเริ่มต้นแรกก็จะเป็น นี่ครับไม้ใหม่ตัวที่น่าเก็บนะครับ ก็คือซันชายนะครับนี่ครับ ฟอร์มนี้นะครับประมาณนี้นะครับนี่ ซันชายผมแบ่งอยู่300 บาทนะครับซันชายนี่ครับ เป็นไม้สวยอีกตัวที่น่าเก็บนะครับนี่ครับซันชายนี่ สำหรับคนที่ ชอบไม้สไตล์โทนนี้นะครับแดงดำนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีไม้แลอีกตัวนะครับเจ้าขานนะครับนี่ครับ เจ้าขานผมแบ่งอยู่200 บาทนะครับนี่ครับเจ้าขาน สวยๆเลยครับนี่ครับ เจ้าขานก็น่าเล่นอีกตัวนะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพรสำริดผลนะครับเป็นไม้ใหม่อีกตัวที่น่าเก็บนะครับ พรสำริดผลไล่นี้จัดโปรพิเศษให้เอาไป150 บาทนะครับนี่ครับ ต้นนี้สวยครับเป็นบอนที่น่าเก็บอีกตัวนะครับ พรสำริดผลนะครับนี่ ด้านในนี้จะเป็น เศรษฐีปีชวดกระถางนี้เอาไป60 บาทนะครับนี่ครับ เศรษฐีปีชวด60 บาทนี่ครับเป็นไม้แลอีกตัวที่ น่าเก็บนะครับต้นนี้ ด้านในนี้จะเป็น ซับประสานนะครับนี่ครับ ซับประสานขอคนไวนะครับ มีมาแบ่งให้อีกหนึ่งกระถางเอาไป250 บาทนะครับ ซับประสานนะครับนี่ครับ เป็นไม้สวยอีกตัวที่น่าเก็บนะครับนี่ ด้านนี้ก็จะเป็นลูกไม้ใบกลมรอตั้งชื่อครับนี่ชุดนี้ เป็นไม้แยกหน่อด้วยนะครับเป็นไม้สวยนะครับ ผมแบ่งอยู่200 บาทนะครับลูกไม้ใบกลมนี่ครับ หวานๆใครชอบสายหวานนะครับนี่ครับ น่าเก็บนะครับ ด้านในจะเป็นนี่ครับเงาจันทร์หน้าเข้มๆดุๆนะครับนี่ครับ ต้นนี้จะมี2ใบ1หลอดนี่หลอดใหม่ก็เหลืองมาแล้วครับนี่ครับสวยครับ ต้นนี้สวยมากครับผมแบ่งอยู่300 บาทนะครับ ต้นนี้เขาหน้าดุพิเศษเลยครับหน้าโหดมาก ไปพิเศษ300 บาทครับรายนี้นี่ แล้วก็จะมาด้านในก็จะเป็น นี่ครับใครชอบทักซิโดแบบโหดๆนะครับนี่ครับ ทักซิโดโหดๆผมแบ่งอยู่250 บาทนะครับ ทักซิโดมาอีกตัวที่น้อยมากในตลาดนะครับ ชุดนี้ทักซิโด ด้านในจะมี ลักเอยตัวแผงนี่ครับตัวแผงลายนี้จัดโปรพิเศษให้เอาไป50 บาทพอครับแบ่งปันกัน เขาเป็นลักเอยตัวแผงนะครับ ถ้าเป็นตัวตรงปกเขาจะเป็นกระดูกแดงครับ ชุดนี้เขาจะป้ายขอบใบครับนี่ครับสวยครับ จัดโปรให้50 บาทครับลายนี้ ด้านนี้จะเป็นสีเลือกงามผมแบ่งอยู่30 บาทนะครับสีเลือกงาม นี่ครับ แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นมณีเมคาครับนี่ครับเขากัดสีแล้วครับต้นนี้นี่ครับ ต้นนี้สวยกัดสีแล้วล้นกระถาง4ผมแบ่งอยู่50 บาทนะครับมณีเมคา นี่ครับเป็นไม้อีกตัวที่น่าเก็บครับกัดสีมาแล้วครับนี่ เป็นบอนที่น่าสะสมนะครับ ด้านนี้ก็จะมีนี่ครับเมืองนครชุม กระถางละ50 บาทมีมาแบ่ง2กระถางครับมีกระถางที่1ครับเมืองนครชุมนี่ครับ กระถางที่1นะครับนี่ก็จะเป็นเมืองนครชุมกระถางที่2ครับ เป็นไม้ที่โตเร็วครับผมผ่าชิ้นใหญ่ครับนี่ครับชุดนี้ ไป50 บาทพอครับนี่ แล้วก็จะมีรักเอยสวยๆเลยตัวนี้ครับนี่เอาไป50 บาทครับรักเอย ตัวนี้สวยมากครับนี่จะเป็นตัวตรงปกนะครับ <coughs> เขาจะแตกต่างกันนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยครับชุดนี้ ตอนนี้จะเป็นหงเพลิงไซส์ใหญ่ไม้แยกหน่อของผมนะครับนี่ครับ <coughs> เขายังไม่ได้กัดสีนะครับนี่ครับ หงเพลิงไม้แยกหน่อไซส์นี้ผมแบ่งอยู่250นะครับนี่ครับ เป็นไม้ที่ผมแยกหน่อไว้นะครับ จัดมาแบ่งราคาเบาๆกันเลยครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันต่อนะครับ เป็นไม้ราคาเบาๆนะครับวันนี้อาจจะไม่สูงมากนี่ ด้านนี้จะเป็นเยี่ยมตะวันไม้แยกหน่อจัดโปรพิเศษให้กระถางนี้เอาไป50 บาทพอครับนี่ ไป50 บาทครับ ศิลาหุ้มทองกระถางนี้ <coughs> ศิลาหุ้มทองกระถางนี้แผงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแบ่งอยู่80 บาทนะครับนี่ครับ สวยๆครับต้นนี้ ด้านนี้ก็จะมี อมรรัตนโกสินทร์ครับสวยๆเลยไซส์โตผมแบ่งอยู่50 บาทนะครับนี่ครับอมรนี่ครับ ด้านในนี้จะเป็นอาร์เทมิสก็เอาไป150 บาทนะครับแบ่งปันกัน นี่ครับราคาเบาๆกันเลยครับนี่ ก็จะเป็นเงาจันทร์อีกกระถางนึงนะครับนี่ครับผมแบ่งอยู่เอาไปราคาพิเศษเอาไป300 บาทเท่ากันเลยครับ <coughs> สวยมากครับเงาจันทร์ชุดนี้นี่ ด้านนี้จะเป็นเพชรจอมทองครับสวยๆเลยเอาไปกระถางละ60 บาทนะครับนี่ครับ นี่กระถางที่1นะครับนี่ครับ อย่างนี้กระถางที่2ครับเพชรจอมทองนี่ครับสวยครับเอาไปกระถางละ60 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้เขาเป็นตัวแผงใบหอกหรือไงผมไม่แน่ใจครับตัวนี้ครับ <coughs> ผมได้มา1กระถางครับนี่ครับเพชรจอมทองตัวนี้ สวยมากครับผมแบ่งอยู่150 บาทนะครับ ก็จะแผงใบยาวใบหอกและป้ายสวยมากครับตัวนี้เอาไป150 บาทครับนี่ครับ น่าจะเป็นตัวแผงครับสวยครับมี1กระถางครับในต้นนี้ แล้วก็จะเป็นสุพรรณหงส์สุพรรณหงส์ผมแบ่งอยู่30 บาทนะครับนี่ครับ จัดโปรราคาเบาๆกันไปเลยครับนี่ ด้านในก็จะเป็นนี่ครับทองสยามสวยๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ต้นนี้จัดโปรให้พิเศษเอาไป150 บาทครับนี่ครับทองสยามนะครับหน้าตรงปกหน้าเดิมเลยครับ ก็จะมีมาแบ่งอีก2กระถางจะเป็นทศกัณฐ์ลงสวนนะครับ นี่เขาด่างประมาณนี้ป้ายประมาณนี้ก็จะเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายและโตไวครับชุดนี้นี่ ทศกัณฐ์ลงสวนผมแบ่งอยู่กระถางละ200 บาทนะครับนี่กระถางที่1นะครับ นี่ครับ นี่ก็ทศกัณฐ์ลงสวนกระถางที่2ครับสวยมากครับชุดนี้ นี่ชุดนี้สวยครับไปกระถางละ200 บาทนะครับ มาด้านในก็จะเป็น โอ้ต้นนี้เซียวจันไม้แยกหน่อสวยมากครับต้นนี้ เซียวจันไม้แยกหน่อผมแบ่งอยู่เอาไป100 บาทครับนี่เป็นไม้แยกหน่อนะครับสวยครับต้นนี้ ไซส์โตแล้วด้วยไปลงกระถาง6ได้เลย บงกฎนางฟ้าเอาไป50 บาทนะครับนี่ครับสวยๆเลย นี่ครับ อยู่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะมีหาดป่าตองนี่ครับเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนี่ไปกระถางละ50 บาทนะครับ หาดป่าตองนี่ครับ แล้วก็จะมีสาวนครชัยศรีก็ไป50 บาทนะครับนี่ครับสวยๆเลย ด้านนี้จะเป็นหลวงพ่อเคลือบนี่ครับหลวงพ่อเคลือบผมแบ่งอยู่50 บาทนะครับ เป็นไม้แรอีกตัวที่น่าเก็บนะครับนี่ ก็ตับหลวงพ่อนี่จะเป็นหลวงพ่อพูนหลวงพ่อพูนไซส์นี้ผมแบ่งอยู่60 บาทนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นราศีสิงห์ครับนี่ครับราศีสิงห์ต้นนี้เอาไป30 บาทนะครับจัดโปรให้ครับนี่ แล้วก็หนุมานประสานกายเอาไป50 บาทนะครับสวยๆเลยนี่ครับ ด้านในจะเป็นดาราจักรวาลเอาไป60 บาทนะครับนี่ครับสวยๆเลย ดาราจักรวาลนี่ครับ ก็จะมีมณีล้อมเพชรแผงมาแบ่ง2กระถางหน้าฉ่ำๆเลยครับนี่ครับเอาไปกระถางละ100 บาทนะครับนี่กระถางที่1นะครับนี่ แล้วก็ต้นนี้เป็นกระถางที่2มณีล้อมเพชรแผงครับนี่เขาสวยนะครับเนี่ย กัดหน้าชมพูอย่างสวยเลยครับชุดนี้ <coughs> มาด้านนี้จะเป็นเทพเทวาไซส์เล็กนะครับเนี่ยผมแบ่งอยู่60 บาทนะครับ ต้นนี้ป้ายสวยครับนี่ เทพเทวานะครับเอาไปกระถางละ60 บาทนะครับ ด้านในก็จะเป็นนี่ครับเพชรแสนมณีครับนี่ครับสวยๆเลยป้ายสวยๆนี่เอาไปกระถางละ350 บาทนะครับเพชรแสนมณีนะครับนี่ ด้านในนี้จะเป็นเทพพระสุธานะครับนี่สวยครับด่างสวยเอาไปกระถางละ150 บาทนะครับนี่ สวยๆเลยเทพพระสุธา ด้านนี้จะเป็นทรัพย์มหาศาลนะครับสวยๆเลยนี่ครับโอ้ต้นนี้สวย ทรัพย์มหาศาลผมแบ่งอยู่150 บาทนะครับนี่ สวยมากครับ แล้วก็จะมีออปติมัสหน้าแดงครับนี่ผมแบ่งอยู่450 บาทนะครับเนี่ยออปติมัสหน้าแดงนะครับนี่ เป็นไม้แรกตัวสามารถไปขึ้นกระถาง6ได้เลยนะครับนี่ แล้วก็จันทระเทพบุตรนะครับเอาไป100 บาทนะครับนี่ชุดนี้สวยครับนี่ เดี๋ยวมาดูด้านนี้กันต่อนะครับ ด้านนี้ก็จะมี ไม้ราคาเบาๆครับหงดลุนครับเอาไป30 บาทนี่ครับเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะครับ หงดลุนนะครับ <coughs> บอนเก่าอีกตัว นี่ก็จะเป็นแหลมสมิลานะครับนี่ครับ ต้นนี้แบ่งราคาพิเศษเอาไป60 บาทครับนี่ <coughs> ก็เป็นไซส์นี้ประมาณนี้นะครับนี่ แหลมสมิลา แล้วก็จะมีนี่ครับไผ่สีสุกไซส์นี้เอาไป150 บาทนะครับไซส์เล็กนะครับนี่ครับขอคนรับได้นะครับนี่2ใบ1หลอดนะครับ ไผ่สีสุกนะครับนี่ ด้านนี้ก็จะมีมณีล้อมเพชรนะครับนี่กระถางนี้สวยๆเลยด่างป้ายทุกใบเอาไป50 บาทครับนี่ มณีล้อมเพชรนะครับ แล้วก็จะมีเทเวศนฤมิตนะครับนี่ครับเอาไปกระถางละ50 บาทพอครับแบ่งปัน ด้านในนี้จะเป็นเทพการเวลาครับอยู่ในไซส์กระถาง6ครับ <coughs> เทพการเวลาที่สวยเลยนี่ครับเริ่มกัดสีมาแล้ว ผมแบ่งอยู่250นะครับนี่ เทพการเวลาเป็นบอนใบกลมอีกตัวนะครับนี่ครับน่าสะสม250 บาทครับ ด้านในนี้จะเป็นโชคลำซำพาสเทลที่สวยเลยเอาไป150 บาทนะครับราคาเบาๆนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเหนือดวงครับนี่ครับเหนือดวงต้นนี้สวยครับ ให้ดูหลอดใหม่นะครับโอ้โหอย่างจึ้งเลยนะครับ ป้ายแดงมาสวยมากครับต้นนี้ เหนือดวงกระถางนี้ผมแบ่งอยู่ราคาพิเศษให้เอาไป300 บาทนะครับ ด่างป้ายสวยทุกใบครับในดูหลอดใหม่สวยมากครับ ไป300 บาทครับราคาพิเศษ ด้านในจะเป็นสมภารคงก็ไป200 บาทนะครับ สมภารคงป้ายสวยๆนะครับไป200 บาทนี่ครับ ด้านนี้ครับมีหลักไม้พิเศษมาแบ่งครับนี่ครับ นี่จะเป็นชมพูทวีปแผลงนะครับนี่ครับสวยครับต้นนี้ ไซส์โตล้นกระถาง4เอาไปลงกระถาง6ได้แล้วนะครับไม้ไซส์ใหญ่นะครับต้นนี้ ผมแบ่งอยู่600 บาทนะครับนี่ครับชมพูทวีปแผลงนะครับนี่ครับ แผงสวยมากครับชุดนี้นี่มีมาแบ่ง2กระถางนะครับ แล้วก็กระถางนี้อีก1กระถางนะครับชมพูทวีปแผงเหลืองครับนี่ครับสวยครับ กระถางนี้แบ่งอยู่500 บาทนะครับนี่ครับ จะเป็นไซส์เล็กลงมานะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีเทวาอภิรักษ์มาแบ่งครับนี่ครับมาจัดโปรให้2กระถางครับวันนี้นี่ครับสวยมากครับต้นนี้ เทวาอภิรักษ์นี่ครับ ไซส์นี้ผมแบ่งอยู่550 บาทนะครับ นี่กระถางที่1นะครับ เดี๋ยวก็นี่กระถางครับนี่ครับหลอดใหม่มาก็สวยครับเทวาภิรักษ์นี่ครับชุดนี้ครับ ไปกระถางละ550 บาทครับมีมาแบ่งให้2กระถางนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันต่อนะครับ <coughs> ด้านนี้จะมีชมพูทวีปนี่ครับชมพูทวีปต้นนี้ก็ไป80 บาทครับสวยๆเลย กระถางนี้จะเล็กลงมาก็ไป60 บาทนะครับนี่ครับแบ่งปันกันราคาเบาๆ ก็จะมีอาจารย์คงกระถางนี้ไป60 บาทครับ แล้วก็นี่ครับอูเทพสุธาไซส์ใหญ่ครับนี่ครับสวยมากครับหลอดใหม่มาโหนี่ครับสวยจริงๆถางนี้ผมแบ่งอยู่250 บาทครับสวยครับเทพสุธาต้นนี้ กาบไม่มีหลุดเลยครับต้นนี้สวยไป250 บาทครับราคาเบาๆ ไซส์ใหญ่นะครับไปลงกระถาง6หรือ8ได้เลย ด้านนี้ก็จะเป็นไก่เขาชะเมาครับนี่ครับ เป็นไม้หายากอีกตัวในตลาดยังน้อยมากครับไก่เขาชะเมาต้นนี้เอาไป200 บาทครับไซส์โตนะครับไปลงกระถาง8ได้เลย ด้านนี้ก็จะเป็นรัศมีฟ้านะครับนี่ครับได้มา1กระถางรัศมีฟ้า ผมแบ่งให้ไป150 บาทครับนี่รัศมีฟ้านะครับ สำหรับวันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็มีไม้มาแบ่งปันกันประมาณนี้นะครับ อาจจะมีมาไม่เยอะครับแต่ก็จะมีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับสามารถติดต่อแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0628180756 นะครับ ค่าจัดส่งเหมาทางไปรษณีย์ไทย50 บาทนะครับ สำหรับแบบปลายทางบวกเพิ่ม70 บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆมานำเสนอกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ